กิจกรรมบูรณาการการเรียนรู้กับแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนเหล่าใหญ่วนาสณฑ์ผดุงเวทย์ กลุ่มโรงเรียนเมืองกุชินารายณ์
สถาบันทรงค่าคู่มวลชน เราทุกคนชื่นชมรักและศรัทธา เหล่าใหญ่วนาสนแหล่งปัญญา พวกเรา
ครับสวัสดีครับ การดำเนินงานพัฒนาผู้บริหาร สถานศึกษานะครับร่วมพัฒนาการนิเทศการศึกษา และบูรณาการการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตร สถานศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3นะครับซึ่งก็มี วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมนะครับสนับสนุนการขับเคลื่อน การจัดการเรียนรู้เชิงรุกตามบริบทของแต่ละพื้นที่หรือ Area Based Education นะครับจึงได้จัดทำเป็นทำเนียบแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นบูรณาการนะครับ การจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตร สถานศึกษาให้บรรลุเป้าหมายตามแนวทางที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดไว้นะครับ หวังว่าในการดำเนินงานครั้งนี้จะก่อให้เกิดกับการจัดการศึกษาเป็นอย่างยิ่งก็ขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมนายประภาสนามสง่าผู้อำนวยการโรงเรียนเหล่าใหญ่วนาสณฑ์ผดุงเวท สำหรับกิจกรรม ที่เรา ไปศึกษาแหล่งเรียนรู้เป็นการเพิ่มทักษะโดยเฉพาะเรื่องของ Active Learning สำหรับที่เราจะไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ภูน้ำจั้นนะครับตรงนี้นะมันจะมีอยู่3ฐาน 3ฐานที่เรา กำหนดไว้ก็คือ1ตรง น้ำจั้นนี่เป็นน้ำใต้ดินนะครับน้ำใต้ดินที่อยู่ในระดับตื้นฐานที่2นี้ เป็นฐานของ ซากปลาโบราณนะครับซากปลาโบราณซึ่งตัวนี้เนี่ย มันเป็น ฟอสซิลส่วนฐาน ที่3แล้วก็จะเกี่ยวกับพืชพันธุ์ไม้ต่างๆที่เกิดขึ้นในแถวนี้เช่นป่าเต็งรังแถวนี้ อาจจะมีแหล่งที่เป็นอาหารต่างๆของคนในชุมชน หวังว่า1เด็กได้ประสบการณ์ตรงนะครับ และนอกจากนั้นที่อยากจะให้เกิดกับเด็กก็คือ ความผูกพัน นะครับความผูกพันของ นักเรียนเองและในชุมชนและของตัวนักเรียนเองที่ไปศึกษาร่วมกัน
โครงการแหล่งเรียนรู้บูรณาการหลักสูตรท้องถิ่น ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุกของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 ในวันนี้เราจะมาศึกษาที่อำเภอกุฉินารายณ์ซึ่งเป็นแหล่งซากปลาโบราณอยู่ที่ตำบลเหล่าใหญ่ จะเป็นอย่างไรเชิญพบ ได้เลยค่ะ
โรงเรียนเหล่าใหญ่วนาสนผดุงเวช ตั้งอยู่ที่หมู่ 7 ตำบลเหล่าใหญ่ อำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 145 คน โรงเรียนเหล่าใหญ่วนาสนผดุงเวชเป็นโรงเรียนที่อยู่ใกล้ชิดกับชุมชน โดยพื้นที่บ้านเหล่าใหญ่เป็นชุมชนภูไทยที่มีวิถีชีวิต และวัฒนธรรมอันดีงาม จึงทำให้มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายภายในชุมชน เช่นการทอผ้า การทำผ้าเย็บมือ การจักสาน แหล่งเรียนรู้ซากปลาโบราณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแหล่งเรียนรู้ซากปลาโบราณภูน้ำจันที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญทางธรณีวิทยา แหล่งเรียนรู้ซากปลาโบราณภูน้ำจัน ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 9 ตำบลเหล่าใหญ่ ห่างจากโรงเรียนเพียง 6 กิโลเมตร เป็นแหล่งขุดพบซากปลาโบราณเลปิโดเทส นอกจากนี้แล้ว แหล่งเรียนรู้นี้ยังสามารถเข้าไปศึกษาเกี่ยวกับน้ำจันและพืชพันธุ์ไม้ต่างๆ ได้อีกด้วย
ท่าน ผู้อำนวยการกองการศึกษาของเทศบาลตำบลเหล่าใหญ่ ท่านปราชญ์ชาวบ้านทั้งสองท่านคือท่านอดีตกำนันวงศิลป์แสงบุตร ท่านสนั่นนนทมาศรวมทั้งท่าน บุญสถิตกิจจักรท่านศึกษานิเทศจินัตตาวรรณเกษม ท่านศึกษานิเทศตะไบแพรมาบจ่ายจากเขตนะคะ วันนี้เราเป็นเครือข่ายทางการศึกษาที่จะร่วมกันพัฒนาแหล่งเรียนรู้คู่ชุมชนนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากหลายๆท่านตรงนี้นะคะ รวมทั้งเจ้าของสถานที่ที่ดูแลบริเวณนี้คือทาง สำนักงานเทศบาล ตำบลเหล่าใหญ่ของเราวันนี้ท่านผู้อำนวยการกองการศึกษาท่านพิชยพรศรีริ่งนำทีมคณะมาโดยตรงเลยนะคะวันนี้พวกเราดีใจมากนะคะท่านผู้ชมคะอันนี้เราจะทำการเรียนรู้ตามปกติแต่วันนี้เราจะมีพิเศษเพิ่มขึ้นนะคะก่อนที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้เราจะใช้แหล่งเรียนรู้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะคะใช่ขอเรียนเชิญทางปราชญ์ชาวบ้านปราชญ์ผู้รู้ตัวแทนหนึ่งท่านเรียนเชิญท่านได้แนะนำขออนุญาตแนะนำเกี่ยวกับภูน้ำจั้นเกี่ยวเชิญค่ะ
สวัสดีครับ คณะ เป็นอะไรเนาะคุณครูนะครับ โรงเรียนเราใหญ่ แล้วก็คณะ นักเรียนโรงเรียนเราใหญ่ วันนี้ รู้สึก ดีใจ ที่ได้เห็น ทุกหน่วยงานได้ลงมาดูพื้นที่ของ ภูน้ำจันทร์ซึ่งสถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ ได้ขุดค้นพบ ซากปลาโบราณ
ท่านอดีตกำนันวงศิษย์แสงบุตรนะครับได้เสนอโครงการไป หลังจากนั้นก็ ทำให้โครงการนี้เป็นที่รู้จัก บ้านเราใหญ่ บ้านโนนเหนือ ตำบลเราใหญ่มากยิ่งขึ้น ก็สืบเนื่องจากภูน้ำจันทร์นั่นแหละเป็นตัวทำให้เราใหญ่เป็นที่รู้จัก
เลยทำให้ดอก
ทั้ง เขาไป คนที่ผ่านไปมาเขาจะได้ชม ความสวยงาม อันนี้ฝากนะครับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าใครก็ตาม มาช่วยอนุรักษ์ดอกไฟดานเอา
ชื่อใหม่ได้เมื่อ ธันวาคมปีที่แล้วนะคะ ใช่ค่ะมาได้สูง กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ของเรา มีปลานอกจากคุณน้ำจันแล้วยังมีปลาอยู่ที่
การบูรณาการสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาระที่ 1 วิทยาศาสตร์ชีวภาพมาตรฐาน 1.1 เข้าใจความหลากหลายของระบบนิเวศความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต การเปลี่ยนแปลงในระบบนิเวศ รวมทั้งแนวทางการอนุรักษ์และแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม สาระที่ 3 วิทยาศาสตร์โลก และอวกาศ มาตรฐาน 3.2 เข้าใจองค์ประกอบและความสัมพันธ์ของระบบโลก กระบวนการเปลี่ยนแปลงภายในและบนพื้นผิวโลก การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศที่ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม สาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สาระที่ 5 มาตรฐาน 5.1 เข้าใจลักษณะทางกายภาพของโลก ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบของธรรมชาติ มีจิตสำนึก มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
หาปัญญาใส่ตน เราน้องพี่ต้องมีใจอดทน จะบรรลุผลทุกคนสุ กายสุขใจ เพชรงามชุมชนคนกล่าวขาน สรรเชิดชันสถาบันยิ่งใหญ่ ดังเพชร โรงเรียนดีประจำตำบล มาน้องมา เข้าเรียนศึกษา หาปัญญาใส่ตน เราน้องพี่ต้องมีใจอดทน จะบรรลุผลทุกคนสุขกายสุขใจ เพชรงามชุมชนคนกล่าวขาน สรรเชิดชันสถาบันยิ่งใหญ่ ดังเพชรงามของชาวผู้ไทย ทุกคนภูมิใจ โรงเรียนดีประจำตำมาน้องมา เข้าเรียนศึกษา หาปัญญาใส่ตน เราน้องพี่ต้องมีใจอดทน จะบรรลุผลทุกคนสุขกายสุขใจ
การบูรณาการแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนของโรงเรียนเหล่าใหญ่วนาสนผดุงเวช
เข้าเรียนศึกษา
มีการนำมาปรับใช้อย่างต่อเนื่อง
หาปัญญาใส่ตน
โดยจะเห็นได้จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียนที่หลากหลาย
เราน้องพี่ ต้องมีใจอดทน
ซึ่งนอกจากจะทำให้นักเรียนมีความรู้แล้ว
จะบรรลุผล
ยังทำให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข
ทุกคนสุขกายสุขใจ
ได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้ทักษะชีวิต
เพชรงามชุมชนคนกล่าวขาน
และสามารถเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้ในอนาคต
สรรเชิดชันสถาบันยิ่งใหญ่ ดังเพชรงามของชาวผู้ไทย ทุกคนภูมิใจ โรงเรียนดีประจำตำบล